สวัสดีครับ สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเซียวตุ้ยนะครับผมจะพามาดูรถครอบครัวอีก 1 คันนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมจัดหนักจัดเต็มออปชั่นครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย เริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 เท่านั้นนะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าผ่อนงวดเพียงแค่ 11,296 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า Ford Everest นะครับเป็นเครื่อง 3.2 นะครับเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัวไทเทเนียมพัดนะครับลูกค้าขับ 4 ด้วยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานมองหารถไว้แบบแคมปิ้งอย่างนี้นะครับไว้ท่องเที่ยวผมแนะนำคันนี้เลยนะครับครบจบในที่เดียวแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Ford Everest คันนี้มาเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดในตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่คันนี้นะครับผมเป็นโฉมปี 16 นะครับเป็นรถปี 16 จดปี 17 นะครับลูกค้าเดิมๆโรงงานสีขาวมุกนะครับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยกริบแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นไฟ full LED ครับลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daylight นะครับลูกค้าก็เวลาแบบติดเครื่องมันก็จะติดตลอดเวลานะครับตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวฉีดกระจก ไฟหน้านะครับลูกค้าไฟสปอตไลท์มีให้ครบนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 4 จุดนะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นครบแน่นอนมาเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างคันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับลูกค้ารัดด้วยยางดันลอปนะครับยางเดิมๆโรงงานนะครับลูกค้านี่แล้วก็โลโก้ตรงนี้นะครับผมเป็นระบุไว้ว่าเป็นเครื่อง 3.2 นะครับ 6 ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนี่คันนี้นะครับเดิมเดิมเดิมโรงงานนะครับบันไดข้างเดิมเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับลูกค้าเซ็นเซอร์มีให้ครบทุกจุดนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นแน่นแน่นอนคันนี้นะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับลูกค้า รุ่นนี้ให้ดิสเบรกเป็นหน้าหลังนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้าย ด้านท้ายของเรานะครับก็เดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆเดิมทุกจุดนะครับโครเมียมต่างๆพวกนี้ครับยังใสกิ๊บอยู่เลยนะครับไม่มีขึ้นสนิมขึ้นขี้เกลือแน่นอน 100% นะครับลูกค้าแล้วก็บ่งบอกไว้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นตัวพัดนะครับลูกค้าเป็นตัวซันรูฟนะครับลูกค้าด้านหลังก็จะมีโลโก้ต่างๆให้ครบเรียบร้อยนะครับฝาท้าย ก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับลูกค้าแค่กดปุ่มตรงนี้มันก็จะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับสภาพนะครับยัง 100% ยังอยู่ดีนะครับสำหรับโช้คฝาท้ายนะครับยังเปิดปิดดีมากๆเลยนะครับคันนี้แล้วก็ด้านท้ายของเรานะครับผม ก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บสัมภาระของต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่พวกแม่แรงพวก อลอกอะไรพวกนี้นะครับผมยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับลูกค้าของแท้แน่นอน 100% นะครับลูกค้านี่ ยังสวยๆครับคันนี้ยังสวยงามนะครับลูกค้านี่สำหรับเบาะหลังของเรานะครับก็เป็นระบบแบบพับไฟฟ้านะครับนี่กดปุ่มตรงนี้นะครับลูกค้านี่มีข้าง L แล้วก็ข้าง R นะครับลูกค้ากดเข้าไปเลยนะครับนี่ เป็นระบบพับไฟฟ้านะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าดูสิครับว่ามันไฮเทคแค่ไหนนะครับสำหรับรุ่นตัวท็อปแบบนี้นะครับลูกค้านี่เป็นไงครับพับเข้าไปแล้วก็ บอกเลยว่าโล่งๆเลยนะครับนี่เวลาเอาขึ้นก็กดปุ่มที่เดิมนะครับลูกค้า เป็นไงครับผมไฮเทคมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนที่ทำแบบนี้ได้แน่นอนนะครับผมส่วนมากก็แบบ manual มือดันลงไปแล้วก็เอามาแขวนเอามาพับดันลงไป แต่ว่ารุ่นนี้เป็นไฟฟ้านะครับลูกค้าใครได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ เวลาปิดฝาท้ายครับกดปุ่มเดียวนี่ลงได้เลยนะครับลูกค้า นี่เป็นไงครับผมสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ด้านท้ายของเรามีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับลูกค้านี่4จุดนะครับตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้แล้วเรียบร้อยติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้า คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผ่อนไม่แพงครับ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 นะครับลูกค้านี่ถ้า 84 งวดนะครับก็ดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.99 นะครับผมบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศแน่นอนนะครับไม่มีใครทำแน่นอนนะครับอยู่ที่นี่เราจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมใครสนใจก็เร็วๆเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อไปกันเลยครับมาต่อที่ภายในนะครับผมภายในก็ผมบอกเลยว่าหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะครับลูกค้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรุ่นนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับผมนี่ แล้วก็อุปกรณ์บนพวงมาลัยของเรานะครับก็จะมีนี่ครับผมสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมรับสายวางสายอย่างนี้นะครับผมก็สามารถปรับได้ทุกอย่างนะครับปรับแอร์นี่ปรับแอร์ก็ปรับอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมจอแสดงผลคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะครับลูกค้า ด้านจอของเราก็จะมีปรับอุณหภูมิปรับอุณหภูมินะครับลูกค้านี่สามารถดูได้ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ เลขเข็มกิโลเมตรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับลูกค้าเลขไมล์พวกนี้นะครับผม บอกตำแหน่งเกียร์พวกนี้จะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมเวลาเราเลี้ยวนี่ดูองศานะครับผม มันก็จะมีองศาบอกนะครับว่าพวงมาลัยไปกี่องศาแล้วอย่างนี้นะครับผมลูกค้าแล้วก็แจ้งด้วยนะครับว่ารถคันนี้ตอนนี้ขับ2ขับ4อย่างนี้ครับผมลดความเอียงความเอียงรถอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีพวก องศาบอกให้ทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าบอกไว้เลยว่าคันนี้นะครับทันสมัยมากๆเลยนะครับลูกค้าสะดวกสบายแน่นอนแล้วก็เครื่องเสียงของเรานะครับก็จะเป็นเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนนะครับลูกค้านี่สามารถแบบปรับต่างๆอะไรทุกอย่างอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเรากลับไปดูที่เมนูหลัก มีพวก navigator มีอะไรพวกนี้นะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นรถตัว 4 wheel นะครับลูกค้านี่ช่องแรกก็จะเป็นแบบพวกระบบแบบขับเคลื่อนปกตินะครับลูกค้าแล้วก็เราขยับไปตรงนี้ นี่เวลาแบบเจอฝนเจอหิมะหิมะน่าจะไม่มีนะครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดเวลาขับในทะเลทรายมั้งครับนี่พื้นที่ดินทรายอย่างนี้นะครับผมก็มันจะขับอัตโนมัติให้เราเลยนะครับลูกค้านี่มันจะปรับอัตโนมัติให้นะครับลูกค้าแล้วก็โหมดสุดท้ายของเรานะครับก็เวลาประมาณแบบพื้นที่ลาดชันอย่างนี้นะครับลูกค้า นี่ประมาณแบบพื้นที่ลาดชันพวกนี้นะครับมันก็จะใส่เกียร์ low เกียร์อะไรพวกนี้ให้เรานะครับผมผมบอกเลยว่าอัตโนมัติสุดๆเลยนะครับระบบทุกอย่างนะครับไฮเทคมากๆนะครับนี่เวลาขับ2ขับ4อย่างนี้นะครับลูกค้านี่สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนี่แล้วก็มี traction control นะครับมีการทรงตัวของรถตัวนี้ก็ตัว P เวลาแบบมีอะไรข้างๆอย่างนี้ครับผมมันก็จะแบบเตือนภัยของเรานะครับผมอุปกรณ์แบบหลายๆอย่างเลยนะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นน่ะโคตรเยอะนะครับลูกค้านี่รถในราคามือแรกก็อยู่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับเนาะได้มาครบทุกอย่างนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับคอนโซลรุ่นนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นหนังนะครับลูกค้านี่เป็นหนังหุ้มเย็บ เป็นหนังหุ้มเย็บนะครับก็ได้สไตล์กลิ่นอายแบบหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับลูกค้า คันนี้นะครับผม book service ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับลูกค้านี่ book service พวกหนังสือคู่มือการใช้งานอย่างนี้ครับผมสมุดอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับลูกค้า ผมบอกเลยว่ารถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 91,695 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆเช็คศูนย์ได้เลยนะครับลูกค้าคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยเย็บไม่เคยปะมาใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเดิมๆโรงงานเป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้าแล้วก็ คันนี้นะครับผมออปชั่นของมันนะครับผมก็จะมีตัวซันรูฟด้วยนะครับลูกค้า เวลาเราแบบรถมีซันรูฟนะครับเราก็จะมีอารมณ์แบบนั่งแบบมันจะกว้างขวางขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับลูกค้าไม่อึดอัดนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับนี่มีตัวซันรูฟ เพิ่มอารมณ์ภายในตัวรถนะครับไม่อึดอัดแน่นอน 100% นะครับลูกค้าสามารถเปิดปิดได้นะครับลูกค้าตัวนี้ เราสามารถเปิดรับลมอะไรได้ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าถ้าเวลาเราไม่ใช้นะครับเราก็ปิดฝา เราก็ปิดฝาเข้ามาได้เลยนะครับลูกค้านี่ครับผม ถ้าเราไม่อยากเปิดนะครับอยากปิดแบบมืดๆนี่เราก็มี ฝาสไลด์เข้ามานะครับลูกค้านี่เราก็สไลด์ปิดเข้ามาเลยนะครับลูกค้านี่ นี่เป็นไงครับ มีหลาย step นะครับสามารถใช้งานได้หลาย step นะครับลูกค้านี่ถ้าเวลาปิดเข้ามาแล้วก็จะมืดแบบนี้เลยนะครับลูกค้าก็อึดอัดนิดนึงนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครมีซันรูฟรถสมัยนี้นะครับผมมีซันรูฟกันเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับลูกค้า โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้สวยกิ๊บแค่ไหนไปครับผมมาต่อที่ห้องเครื่องนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 3.2 นะครับลูกค้าเป็นเครื่อง Duratorq นะครับลูกค้านี่ตัวนี้นะครับผมก็บอกไว้เลยครับว่าโคตรแรงนะครับลูกค้าคันนี้โคตรแรงนะครับแล้วก็พวก น็อตต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่เคยขยับมาแน่นอน 100%นะครับนี่หน้าเดิมคานเดิมเดิมๆทุกอย่างเครื่องเดิมๆนะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะครับนี่เดี๋ยวผมจัดรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีเต็มนะครับลูกค้าคันนี้นี่ราคานะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ขายเพียงแค่ 759,000 บาทนะครับลูกค้าเป็นตัว 3.2 ออโต้ 4 wheel นะครับลูกค้าคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 นะครับ 48 งวด แล้วก็ 2.99 นะครับ 84 งวดนะครับลูกค้าตกผ่อนงวดเพียงแค่ 11,200 บาทเท่านั้นเองครับลูกค้า ผมบอกเลยว่าราคานี้ฟรีดาวน์นะครับลูกค้าสามารถจัดได้เต็ม ใครที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984696699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาโนนหงทองนะครับยังไงก็ฝากเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ